แม่สนุกนี่
สวัสดีครับวันนี้พี่ภูนะครับ กับน้องพาขวัญก็จะมาตามหาอะไรนะ
วัน ต้นมะขามก็แกงลิง
ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับที่ร้านต้นไม้ ไปดูกันว่ามีไหม ตามพี่ภูไปเลย ไปทางไหนครับพี่ภู อ้าวเรามาตามหาต้นมะข้าวหม้อแกงลิงไม่ใช่ไดโนเสาร์ลงมาก่อนแล้ว
มันก็มีที่ขี่ไง
มันตายแล้วเหรอครับ
จ้า
อ๋อ
ไว้รอบหน้าแล้วกันนะพี่เพราะว่าไอ้นี่มันร่วงลงมาไง
อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ยหนูเพิ่งซ้ำใหม่อ่ะตอนแรกตอนที่วันที่ฝนลงมามันร่วงลงมา
อ๋อครับครับ ไป ตัวอะไรบ้างเนี่ย น้องมีตัวอะไรบ้างฮะ
เป็ดเนื้อเขาทำตัวกินเนื้อกับกินพืช
ไดโนเสาร์กินเนื้อกินพืชด้วย มีตัวอะไรอีก
มังกรมาพี่ก้อน
มีไดโนอะไร ไดโนเสาร์
ก่อนตัวนั้นน้องเขาเพิ่งมังกร
อันนี้อะไรนี่
นี่ไง นี่นะเขา
อะไร แกะไงแบะ
เขา
ตัวไหนอีกครับ
เสา
มีไดโนเสาร์มีอะไรอีก
มียีราฟนะ พญานาค
ว้ายมีพญานาคด้วย
โอ้ขอเล่นได้ไหม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะพัง
อยู่ไหนละต้นมะพร้าวแกงลิง
นะ มันตายแล้วเดี๋ยวเราไปลองหาร้านอื่นดูว่าจะมีไหม อันนี้มันตายมันร่วง
ร่วงแล้วมันคว่ำลงมา
มันร่วงมันหักแล้วเดี๋ยวเราไปตามหาดู
ไล่ที่มันร่วงลงมา
มันต้นละกี่บาทครับ
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท มาภารกิจเรายังไม่สำเร็จเราไปตามหาอีกก่อน ดีไหม ขอบคุณครับก่อน
เต่า
ขอบคุณครับ
ต้องครับ
นี่ไงน้องเต่า นี่
เต่าเอ้ยเต่าเต่ามันมีดีค่ะดีดีเดินมา เต่าเต่าเต่า
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายต้นไม้อีกร้านหนึ่งแล้วนะครับหลังจากเมื่อกี้เราไปแล้วไม่มี มาถึงร้านแล้วนะครับ
เอาต้นมะพร้าวแกงลิง
ไหน อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับนี่มาดูตรงนี้มันตรงนี้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง เดี๋ยวคุณป้า
เต็มเลย
เดี๋ยวคุณยายมาให้ครับเอาต้นนี้แหละครับ
มาไทยข้างนอกก็ได้จ้ะ เป็นไทย
เจอแล้วนี่แหละครับถือเลยครับ
ถือเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จับดี
ครับ
ครับถือดีๆครับเดี๋ยวเหยียบ
ไหนไหนเอาถือมันจะลากยกขึ้นสูงๆยกขึ้นสูงๆครับ
ผมราคาว่าแกงลิง
ใช่
ใช่ จับมาตรงนี้เออ
มันกินแมลง
ไหนมันกินอะไรนะ
แมลง
มันจะกินยังไงครับ
ก็แค่ทำน้ำ
เออ
ที่
แมลงจะตกลงไปตรงไหน
ในนี้ครับพ่อ
เอ้ยรู้ดีแท้เนาะ
เอาละครับเราได้แล้ว
ไม่รู้ดีแท้
เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันว่ามันจะกินจริงๆไหม เราเอาไปที่บ้านเนาะ
อาหารก็คือแมลงที่ตายแล้ว
โอ้ ผู้ใดสอนหนู
ไปนะ
ใช่
ใครสอน
โทรศัพท์
โทรศัพท์
บอกว่า อาหารก็คือแมลงที่ตายแล้ว
ไม่ใช่ปุ๋ยเหรอ
ไม่ใช่ปุ๋ย
โอ้
ปุ๋ยมันทำให้มัน มันไม่ใช่ต้นไม้มันเป็นดอกไม้กินแมลงต้นไม้กินแมลง
เออ ยายไม่รู้เนาะ
แล้วปุ๋ยมันเอาไว้ให้ต้นไม้มันเป็นยังไง
เติบโตแต่นี่ไอ้กินแมลงไม่ได้เติบโตยิ่งขึ้น
โอ้ เก่งแท้วะ
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรากลับไปบ้านเนาะเอาไป แขวนไว้ ไปแขวนไว้
แล้วแมลงก็จะได้มาติด
อยู่ที่บ้านแมลงเยอะไหม
จะดูว่าแมลงมันจะตกลงไปเป็นอาหารของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงหรือเปล่า นี่นะครับแล้วก็เอามาแขวนไว้กับเพื่อนๆต้นไม้ในบ้านของ ภูเขานะครับ เรามาดูซิว่า นี่นะครับมีแมลงด้วย มีแมลงส่วนประกอบของ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับก็จะมีเห็นไหม มีกระเป๋อนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ เหมือนหม้อนะครับแล้วก็จะมีฝาหม้อนี่มีฝาหม้อด้วยครับต้นไม้กินแมลงนะครับต้นไม้กินแมลงมันก็จะมีสีสันเพื่อที่จะดึงดูดแมลงนะครับให้มาติดกับดักนะครับติดกับดัก มาดูกันนะครับว่า หม้อข้าวหม้อแกงลิงของเราจะมีแมลงหรือเปล่าพูดดูสิ มีไหม
มีแมลงเต็มเลย
ว้าว อีกอันนึงล่ะ
มีแมลงด้วย
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย
นี่
อุ้ยจริงๆด้วย
แล้วก็นี่ด้วย
โอ้จริงๆด้วยนี่นะครับผ่านมาแล้ว2 วันแล้วนะครับ <coughs> เรามาดูว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเรามันจะมี แมลงเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มจริงๆด้วยมันเยอะ
จริงด้วย ไหนดูซิเพิ่มไหม นี่ โอ้ เพิ่มขึ้นจริงๆด้วยแล้วมาดูที่ว่ามันมีอะไรบ้าง มันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
เดี๋ยวดูนี่ด้วย
มันมีส่วนประกอบอะไรมันเหมือนอะไรเนี่ย
มันเหมือนกล้วย มันเหมือนกล้วย
มันเหมือนกล้วยแล้วมันมีพิเศษตรงไหนครับ
หวา
มันมีฝาปิดแล้วมันจะหักทำไมครับมันมีฝาปิดแล้วตรงที่ขอบ หม้อของมันอ่ะ เห็นไหมขอบมันเป็นแบบไหน
มันเป็นภูเขาภูเขา
ขรุขระขรุขระ
แล้วมันก็มีสายเส้นคืนเข้าไปในนี้
มาจากไหนมาจากต้นของมันไง
มัน ใช่มันเรียวเรียวมันมาจากก้นมาแล้วก็ลงไปในนี้แล้วก็มันเทสู่ไปนี่ด้วย
สีมันเป็นสียังไงอ่ะ
แดง แดงกับเขียว
แดง แดงกับเขียว สีของมันก็จะใช้ล่อแมลงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
เอาไว้ติดตาม คลิปหน้านะครับว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ยังไง อย่าลืมนะครับฝากกด ติดตามฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกด Subscribe ให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ